สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ข้าวโพด หมากบวบ แล้วก็หมากเขือมาให้ย่าน้องกร ปู่น้องกรเนาะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ซื้อให้เนาะ มื้อวานนี้ลุงไลฟ์สด เพิ่นก็เลยซื้อข้าวโพด ซื้อหมากเล้น แล้วก็หมากบวบให้เนาะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเนาะ เฮงๆปังๆเด้อ เงินทองไหลมาเทมา มื้อนี้มาผู้เดียว คือมัดแน่นแท้บาดนี้ หาทางเข้าก่อน มัดแน่นขนาดเลย พู้นไปเข้าทางพู้นเฮา มื้อนี้เงียบขนาดเลย มีคนอยู่อยู่บ่ เออ เห็นอยู่แม่เข็นฝ้ายอยู่ พู้น เข็นฝ้ายอยู่ หาทางเข้าก่อนพี่น้อง เขาเอื้อยเพิ่นตากมันทางนั้น หมาก็นำเห่า ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ ได้ข้าวโพด หมากบวบ แล้วก็หมากเขือ ให้ย่าน้องกร ปู่น้องกร มื้อนี้พ้อ มื้อนี้แต่เก่ามาบ่ค่อยพ้อเด้อ มามีแต่ไปหากบหาเขียด มื้อนี้มาพ้อ เอ้า ไปไสหมดแล้วมื้อนี้
ไปโฮงเฮียน โฮงเฮียน พ่อต้องไปหาโง่
โง่มีมา
โง่เถิกน้อยเด้
เอ้า คือว่าเพิ่นผูกแม่ โง่เถิกน้อยนะปล่อย เออ หมากสาลี ไปหาโง่แน่น หมอน้อยๆเด้ซะ นอน หมากบวบหมากข้าวโพด แล้วพ่อนะมีอยู่ โงมีมา มื้อนี้เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเนาะ กายมาพอดีเขากำลังเคารพถุง ส่วนน้องน้อยก็นอน ขอบคุณหลายๆเด้อทุกๆท่าน ข้าวโพดหวานๆ มื้อนี้วันจันทร์เนาะ เปิดโฮงเฮียน อยู่บ้านก็เปิดโฮงเฮียนเป็นมื้อแรก หยุดประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็กลับมาเข้า เขียนผ้าเฮ็ดบ่แม่
เฮ็ดผ้า เฮ็ดแพหาว
เฮ็ดแพหาว เฮ็ดเสื้อดำ
โอ้ย ก็ชอบ
ปูอีมาละ
มีเยอะจะป้า
เอาเฮ้อ เราแล้วปันกัน เพิ่นจะไปแกงกับเพิ่น
เลือกกับแกง
เพิ่นมักบ่ มื้อนี้มีได้ไปหากิน พี่เหรอ
ว่านี่ก็ไปเจอกับลูกนำแล้วเนาะ
โอ้ย หาวนี้ ได้บ่
แกะแปลงให้น้องสิ
ก็เราว่าปลาดุกปลาค่อ ปลาฮาวโนะ
ปลาดุกกับอันนี้ ทั้งปลาหมูก็มีทำ
ได้แต่ตัวน้อยๆเนาะ ปลาดุกก็เนาะ เดี๋ยวไปเชื่อมื้อนี้สักเขาเอ้ยเนาะ ผ่านอันนี้
เอาไปเอาเห็ดนมครึ่ง
เอาหนามบ่ดีนะ เอาไปก้นมัน
นี่ก็ยังไง อันนี้อีหยองเขาจะได้อันเนี้ยมันก็คือน้อย อันนี้ อันแซ่บ
แกงนะแซ่บได้
แซ่บ
แกงนะมันสิอัน มันส้มเนาะ เอาตำก็ได้ เอ็นอะไรก็ได้นะ
อันมันจะสิเอาผู้ชุบไปให้หยาบแล้ว ได้อยู่แล้ว
เอาไปตากเอ็ดแนวบ่ หายากเนาะ ส่วนหลายเขาจะปูแต่พวนโล่งๆ ซ้ำ เว้าเลยก็ซ้ำพวกตีนซ้ำกำปั้นเนาะ มันแบบน้อยๆนี่หายากเด้อ เขาเอิ้น เนี่ยเลยเขาเอิ้นมาคือเปิ้นเนี่ย มะเขือโผง มะเขือน้อย มะเขือน้อยเนาะ คันมะเขือโผง
มะเขือเสือ
มะเขือน้อย เขือเสือ
เขือ คือว่าเนี่ย เอาตำมะฮุ่งเลยเขาดิ
ตำแต่ปอกแต่ปอก
มันก็คาน
ตำง่าย
ที่ก็ได้อยู่กระดอกเนี่ยมันจับอันเนี้ย
เพิ่นเลยก็เริ่มมีปูเนาะ ส่วนหลายปูแต่ผู้ส่ำกำปั้น <laughs> มันจังได้หลาย อันนี้มันน้อย เพิ่นเลยก็มียาปู
เขาจะแกงมาพูดแล้วเขาจะมัน เขาโอ้ยแก่เขาเท่าไรเหมือนจาง
<laughs> คันเชื่อหลายเลยจางมาปู
เขายังมีได้มาพอไปเหนื่อยไหน
เชื่อเทอละมาช่องมา
มากมันก็พอเลยนะ ตอนนี้จะมาจะเช้าจะ เขาค่ะเขาอีกกลุ่มแล้ว
เขาลงกรุงเทพบ่
พอมาที่ข้างหลัง คือมาว่านี่จะหลงมันนี่
คือมาไวไปหวาเนาะ
เจ้าคงเหิงเลยนะ
สะดวกสบายเพิ่นก็คุมื้อนี้ไปกรุงเทพก็ได้
ไม่ให้ใหญ่ให้แฉะ
ส่ำทางไปหน้าเพิ่นว่า ไปเที่ยวไทยเนาะพี่น้อง คุมื้อนี้มันมีพาสปอร์ต
เออ
เฮ็ดพาสปอร์ตไปง่ายๆเลย ไผก็ได้ ไปมาสะดวกสบาย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
มันก็เนี่ย
จักหน่อยก็ต้มไว้ให้เด็กๆ พี่น้อง หมากข้าวโพดนี่ มาแต่โรงเรียนก็เอาแล้วบาดนี้ สามเอื้อยน้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อีแพงครับ อีน้องเหลือ ไอ้ต้นก็สูงว่ากินทั้งหมด ยังไงก็จะเอามาถ้ามาหมดละ มาหมดแล้วว่ะ
ขนาดว่าหลายๆ นะ
แต่โหอยู่แล้ว กันหมดแล้วว่ะ
พอดีแล้วต้มไว้ให้เขา
ผู้ห้ามผัดเถอะวะ ดีกว่าเหนือผู้ห้าม
มาคือหาดแท้
เห็นละหาดนี่
เข็นเสือดำพี่น้อง
โอ้ย คืออยากกลับเรื่องนี้ก่อนนะ
โอ้ มันจะทันแก่อะ มันมีแต่ โอ้ย มันเอ็ดเนี่ยไม่ได้ดอกอีบ่ะ
แก่อยู่แล้ว มันสิเอาจี้กิน
เออ สิไปจี้กิน บอกกันแล้วว่าจะไปเอ็ดเหนียวอะ
มันไม่ได้เอ็ดเหนียวนะ
คู่มื้อนี้เขามีได้แต่ซื้อเอาเนาะ
โอ้
ซื้อเอาเป็นถุง
ก็ซื้อ
มี
เขาอันนั้นมันหูมันเจ็บ คือคงละพันก็ซื้ออีก
โอ้ย ตุนั้นถุงมีแผงกับหวานคือกัน อันนี้ไม่ได้ซื้อ คือว่าเขาลุงซื้อนะ ถุงมันมีได้แผงเลย
เออ 200-300
เออ 200-300 มันก็หวาน มันมี
เออ แล้วเขาเอาแต่ผู้ถุง 200-300
มีจำเป็นต้องเอาถุงละแผงก็ได้เนาะ มันก็แซ่บคือกันนั่นแหละ ของลางเทื่อมันเอ็ดมาคนละบริษัทเด้ คนละหม่องเอ็ดมา ผู้หนึ่งเพิ่นให้แพง ผู้หนึ่งเพิ่นให้ถูก ที่แท้ก็อันเดียวกัน
ไปผู้ชื่อว่าจะไปจองกับไปกู้อีออก
น่ะ
ได้โน่นมาใช่เจ้า
เออ มันแต่เฮิง
เฮิงเด้ เขาให้
เออ เขาให้มีออก มันก็หลายปี มันจนมัน
ชื่อเขาก็ให้อะเนาะ
เออ เขาก็ให้ฉันแล้วเนาะ
ตัวเขาเอาแล้วไง
เอามาปูบ่มีออกบ่ ได้ไปซื้อเมื่อ
ซื้อเมื่ออีก เก่าเพิ่นเด้อ เพิ่นซื้อไว้ก็ดี แต่เอาเงินอันนี้
แม่น แต่เก่าละห้อยไว้เฮ็ดแนว คือมื้อนี้มีได้แล้ว
สองเช้าสามเช้า ไปแล้วก็เหนียวไว้ที่นี่กัน ก็เลยเอามาที่นี่ ปันกัน อันเพิ่นจะไปปันให้เจ้า
เออ ของเพิ่นก็ซื้อ
ได้เงินเท่ากับไม่กู้
<laughs> ก็มื้อนี้ได้แต่ซื้อกับซื้อ ยามเด้อ เฮาไปปลูกอยู่ดอนนะ เดือน 6 บ่หรือเดือน 5
เดือน 6 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เนี่ย
ช่วงสงกรานต์นี่แหละเนาะ แล้วก็ไปฝังไว้พี่น้อง เพื่อจะไปถางก็บ่แห้งอีก <laughs> หกปานเปื้อ
มันก็หกอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็งามเด้อยู่ดอน ปลูกปุ๊บ บ่ได้ใส่ยงใส่ยา มันก็ส่ำๆ กันนี่เนาะ ผักหลวงผักน้อย ปนเปื้อกันไป กินข้าวกับเพิ่นใช่ไหม
จะไปเบิ่งเถอะป่า ไปเอาที่ยอดจะเอา
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่าน และก็ทุกๆ คนที่ติดตามรับชมเขยหล่าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี